งามแท้งามว่าจ้ะดอกทานตะวันจ้ะอันนี้อันนี้ทุ่งดอกทานตะวัน จับบ่ได้หวะเพิงหวะ เพิง <laughs> เพิงแล้วว่าเพิง ไปจับเด้มันหักของเขาเด้ งามคักงามแน่เบิ่งจ้ะดอกทานตะวันจะไปตุดเสของเขามันสิหักตู้นี่ เขาสะอ่อนแล้วไปจับดอกมัน อู้ยทุ่งดอกทานตะวันจ้าทุ่งดอกทานตะวันมาเด้อจ้ามาเด้อมาเที่ยว ทุ่งดอกทานตะวัน อืม มาไปงามแท้ ตา สะอ่อนจ้าสะอ่อนดอกทานตะวัน อืม มาเด้อจ้ามาถ่าย เที่ยวดอกทุ่งทานตะวันนำกันมาเที่ยวแม่นมาถ่าย <laughs> ตัวนี้อู้ยมีฮอดเพิงจ้า ใกล้หลายสิบ่ตอดบ่ล่ะนี่ อืม ลมเด้อจ้าเสียดายแต่ลมแห้งแท้แห้งว่าบ่รู้ว่ามันจะเข้าอั่น กล้องเฮาบ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลมแห้งเด้อจ้ามื้อนี้ลมแห้งขนาด เบิ่งจ้าเบิ่ง อืม เข้าใกล้ก็บ่ได้ ยืนอยู่เด็กอะ แก่ไปแบบนี้แหละ เพิงก็หลายเพราะเพิง อืม สลับด้วยหยังน่ะพริกแม่นบ่ข้างล่างน่ะอู้พริกพริกเผ็ดบ้านเฮาอีกต่างหาก ตา จ้าจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งดอกทานตะวันนำกัน อืม
พริกคนละแบบเด้อคือบ่บ่คือกันบ่หน่วยมันบ่คือ
เบิ่งดอกทานตะวันแล้วเฮาก็มา ขัดด้วยพริก เขาปลูกแซมกันเด้อจ้าเด้อ เขาปลูกแซมกัน
คนละสายพันธุ์
กำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะพุ่นน่ะ อืม พริกจ้ะ พริก ปลูกพริกข้างล่างแล้วอันนี้ก็เป็นดอกทานตะวันจ้ะ คนก็มาคือกันเด้อจ้ะคนก็มาถ่ายหลายคือกัน คนก็ถ่ายกัน เต็มเลยฝรั่งบ่เคยเห็นดอกทานตะวัน คนไทยก็บ่เคยเห็นจ้ะคนไทยมาเห็นคนไทยฮู้ฮู้อยู่โอ้อันนี้มันเป็นพริกป้อมเนาะ
อืมพริกคนละสายพันธุ์
จ้ะ อันนี้ก็พริกเด้อจ้ะข้างล่างเพิ่นเขาปลูกทานตะวันข้างเทิงข้างล่างเขาก็สิปลูกเป็นพริกจ้ะนี่ นี่คือพริกอันนี้ อู้เต็มเลยอยู่ใต้ <laughs> นอนเบิ่งจ้ะได้นอนเบิ่งหลายแท้หลายว่าพุ่นน่ะ อืม ซากลากเลยนอนเบิ่งอยู่ข้างล่างน่ะจ้ะ อู้พริกจ้ะพริกพริก
ไม่ใช่ว่ามัน แบบนะนี่แบบนะ
อันนั้นพริกหยวกไงบ่อันนั้น
บ่ อีกแบบนะ
อืม เบิ่งดอกทานตะวันไปน้ำเฮาก็สิคัดต้นพริกไปน้ำจ้ะเพราะเขาปลูกใส่กัน
นี่คือหมากชมพู่นี่นะ
เบิ่งพริกอันนี้จ้ะ
หน่วยคือหมากชมพู่
เบิ่งพริกอันนี้คือหน่วยงามแท้ตะปอดแตดแปดอยู่จ้ะพริกชมพู่วะนี่
หมากคือหมากชมพู่
จ้ะเบิ่ง เบิ่ง พริกชมพู่วะนี่หน่วยมันคือชมพู่นี่ เต็มอยู่จ้ะ โอ้เต็มเลย เบิ่งเบิ่ง อยู่ใส่ล่ะพูน่ะ พริกมันต้นตามจ้ะ ต้องก้มเบิ่งนอนเบิ่ง มันอยู่ต่ำ ต้นมันเตี้ยโพดต้องได้นอนเบิ่ง โอ้ดอกทานตะวันจ้าดอกทานตะวัน งามบ่จ้ะ งามดอกทานตะวันเนาะจ้ะเนาะ อืม งามจ้ะสะอ่อนเพิ่น